ครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่ง เป็นแนวทาง 1 ตุลาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทางเด่นบน แบบ3ตัว9 2 4 9 2และก็4เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว479 479แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน924ต่อไป ครับผมใบนี้ชุมแพ ก็แบ่งปัน คู่2ตัว คู่2ตัว ก็อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน ในทันใหม่นี้ครับ49 40 59 50 49 40 59 50 4คู่นะแบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้10บน ตัวเดียว10บนตัวเดียวนะ ก็แบ่ง ปัน1นะแบ่งปัน1ตัวเดียวเนาะ แบ่งปัน1ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้ว643 643โคนชายเด่นนะแบ่งปันแนวทาง10บน แบ่งปัน1ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะ คู่เด่น10หน่วยบน คู่เด่น10หน่วยบน4 6 5 6 6 6 4 7 5 7 6 7 4 8 5 8 6 8นะวันชัย วันชัย ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ110หน่วย110หน่วย ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวแบ่งปัน5ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว5แบ่งปัน5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วแบ่งปัน4นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ อ.เต๋าแนวทางบนล่าง60 68 80 23 68 60 80 23นะท่านผู้ชม4คู่นะแบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา แบ่งปัน4คู่นะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แนวทางดับล่างแนวทางดับล่างนะ สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2ดับ5ดับ5ดับ2ดับ5และก็ดับ2ดับ2ตัว ดับ2ตัวนะ ดับ2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย คู่2ตัวบนล่าง 4784 4784นะเน้น47นะอดีตที่แล้ว5 8 6 5 5 6ผ่าน2ตัวบนล่าง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปต่อครับผม ใบนี้ครับผมเบ่งปันทันเด่นบน4 5 4แล้วก็5อดีตผ่าน อดีต <laughs> ทกทีนะสรุปแล้วผ่าน อันเดียวตันใหม่นี้ก็เบ่งปัน4กับ5 4กับ5ต่อไป ครับผมใบนี้ครับชุดเดียว376 376นะ376ชุดเดียว ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ชุดเดียว3ตัว ไปต่อครับผมใบนี้ก็แบ่งปันในทางสูตร110หน่วย110หน่วย แบ่งปัน542 543 562 563 642 643 662 663 8ชุดนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านแบบตรองนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ชุด ให้พิจารณาอีกแล้ว ใบนี้ครับเด่นล่างแบบ3ตัว เด่นล่างแบบ3ตัวพร้อมคู่ให้พิจารณา890 890นะ และก็เน้นคู่40 50 60 70 40 50 60 70นะ4คู่นะ4คู่ให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้ครับแนวทางดับ10บน แนวทางดับ10บน3สูตรสูตรที่1ดับ1สูตรที่2ดับ0สูตรที่3ดับ0นะ ก็อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ100ดับ3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วย10หน่วย2สูตรนะ4 5แล้วก็8 9 4 5 8 9 4 5 8 9นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านเนาะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5กับ8 9นะ ต่อไปครับผม2ตัวบน2ตัวบนนะ ในทันใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน4 5คู่เดียวนะ4 5คู่เดียว4กับ5อดีตที่แล้ว4664ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน4554ต่อไปครับผมใบนี้ ครับก็แบ่งปันแนวทางได้ต่างอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ให้มาที่4567 4 5 6แล้วก็7นะท่านผู้ชม4 5 6 7 ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางดับบน09 09นะ0แล้วก็9เนาะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน09 0แล้วก็9ต่อไป ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัวนะคู่2ตัวนะ ก็แบ่งปันอดีตผ่านไหมอดีตผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็52 54 62 64 72 74 42 56 67อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ดับตัวเดียวใบนี้ก็แนวทางดับตัวเดียวนะดับ5ตัวเดียว ดับตัวเดียว5ดับ5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วดับ1แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ สูตร2ตัว10หน่วยสนบล10หน่วยบนล่างนะ73 63 53 43 74 64 54 44นะท่านผู้ชม8ชุดนะ8ชุดนะท่านผู้ชมนะขอบคุณมาก แบ่งปัน8ชุด ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนตัวเดียว แบ่งปัน6ตัวเดียวนะอดีตผ่าน อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6นะแบ่งปัน6แนวทางที่แล้วแบ่งปัน6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6นะ ใบนี้ครับแนวทาง10บน แนวทาง10บนนะ ก็แบ่งปันดับ1แบ่งปันดับ1ตัวเดียวเนาะ อดีตก็มีหลุดบ้างนะมี หลุดมีผิดบ้างเนาะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1ตัวเดียวดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้นะ ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างแบบ2ตัวอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ0 1 0แล้วก็1 2ตัว0 1แนวทางที่แล้ว8 9ผ่าน8แนวทางใหม่นี้ก็0 1นะ ไปกันต่อครับนะไปกันต่อเลยใบนี้ครับครบบน3ตัว ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้ว ก็ ผ่าน6 4 6 6 4 6นะ ในท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน3 5 7 8 9 3 5 7 8 9 3 5 7 3 5 8 3 5 9 5 3 7 5 3 8 5 3 9 7 3 7 7 3 8 7 3 9 8 3 5 8 3 7 8 3 9 9 3 5 9 3 7 9 3 8นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับก็แบ่งปันแนวทาง ขุนเดชเด่นล่าง4ตัวนะสรุปแล้ว ผ่านครบเลย58 58นะ58 58นะ ในท่านใหม่นี้ครับ6893 6893 4ตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัว6893ขอบคุณอย่างแรงเลย ไปต่อครับผมใบนี้2ตัวล่าง4144 41แล้วก็44นะ2คู่นะ แบ่งปัน2คู่ ไปต่อครับผมใบนี้ เทพบันลือสุขขั้นเทพหลักหน่วยบน3 6 7บางครั้งก็หลายตัวบางครั้งก็น้อยตัวนะ3 6 7นะ3 6แล้วก็7ต่อไปครับผมเจสีเบ่งปันหลัก10บนแบบ2ตัว4 6อดีตผ่าน อดีตก็สรุปแล้วผ่านอดีตสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ได้ตัง เบ่ง ปันฐานเด่นบนล่าง3 4อดีตผ่านนะบนล่างวิ่งบนล่างเนาะ วิ่งบนล่างนะ แบ่งปัน3แล้วก็4 3 4ต่อไปครับผมใบนี้ ตัวเดียวโทษที วิ่ง2ตัวล่าง8 9 8 9นะอดีตที่แล้วก็8 9ในท่านใหม่นี่ก็8 9นะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม